เอาละครับผมก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมลงไปแอร์เคลื่อนที่เปิด 25 องศา แล้วก็บวกเปิดพัดลมนะครับ ว่าทำไมมันถึงแบบมันต่างกันอย่างนั้นนะครับ ก็มีท่านพี่ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์นะครับ ผมก็แบบปิ๊งขึ้นมาอีกเหมือนกันนะครับผมก็รู้สาเหตุแล้วว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ผมต้องขออธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแอร์บ้านหรือแอร์ติดผนังนะครับ ถ้าเกิดเราเปิด 25 องศา แล้วเราเปิดพัดลมช่วย อันนี้คือมันจะประหยัดไฟกว่าเดิมแน่นอนครับ แต่พอมาเป็นแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ปุ๊บ แล้วมันมีมุ้งแอร์เหมือนของผมใช่ไหมครับ แล้วมาเปิดพัดลมช่วยมันก็เลยแบบไม่ได้ช่วยให้ค่าไฟมันถูกลงนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยครับผม ลมที่เราเป่าออกมาใช่ไหมครับ ปกติห้องเรามันจะเย็นใช่ไหมครับ พอมันเจอพัดลมลมแรงๆมันก็จะออกไปตามรูครับ เช่นรูพวกนี้ หรือรูตรงนู้น แบบรูข้างๆอะไรพวกนี้ที่แบบมันมีช่องอากาศเข้าได้ คือลมมันเป่าปุ๊บมันก็ มุ้งมันก็จะพองขึ้นใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ลมมันออกไปความเย็นมันออกจากมุ้งไปนะครับ มันไม่เหมือนแบบที่มันเป็นห้องแบบปิดตายเลย พอแบบเราเปิด เปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมเข้าไปอย่างเงี้ย ก็คือมันจะหมุนเวียนในตรงนั้นครับ แต่พอมาเป็นแบบนี้ปุ๊บลมมันก็ไม่หมุนเวียนก็คือลมเย็นมันออกไปอย่างเดียว เนื่องจากว่านอกมุ้งเรามันจะร้อนอยู่แล้วครับ ลองสัมผัสกันได้เลย ลองเอามือออกไปนอกมุ้งมันจะเจอความร้อนใช่ไหมครับ พอแบบเปิด พัดลมปุ๊บความเย็นในมุ้งมันก็จะออกไปก็จะประมาณนี้ ก็คือผมเห็นคนในกลุ่มนะครับ เขาจะชอบแบบเอาแอร์มาเปิดแล้วก็มาเปิดพัดลมด้วย ผมก็เลยลองมาทดสอบดูนะครับ ว่ามันประหยัดค่าไฟจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เห็นได้ครับจากคลิปนั้นที่ผมลงไปก็คือ ผมยังไม่เปิดพัดลมมันกินไฟอยู่ที่ 0.3 หน่วยนะครับ พอผมมาเปิดพัดลมมันกินไฟอยู่ที่ 0.4 หน่วยนะครับ เพราะว่าของผมก็มีตัวนั้นไง พัดลมผมก็เปิดทิ้งไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือผมเปิดเป่าความร้อนจากข้างนอกทิ้งออกไปตรงหน้าต่างใช่ไหมครับก็นี่อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ ค่าไฟมันต่างกันนะครับ เนื่องจากว่าในมุ้งเรามันก็จะเย็นขึ้น แล้วก็คอมแอร์มันจะตัดการทำงานเร็วขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะทำตามหรือไม่ทำตามอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับผมถามผมว่าทำตามดีหรือเปล่าก็คือผมบอกก่อนนะครับ ว่าถ้าเกิดเปิดแอร์ 25 องศากับบวกเปิดพัดลมขึ้นมา แบบนี้คือเรานอนได้สบายเลยนะครับ นอนแบบลมจากพัดลมมันก็จะเย็นอยู่นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดพัดลม เราเปิดแค่ 25 องศาก็คือแบบมันก็จะร้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าลมที่มันเป่าออกมามันไม่ได้เย็นมาก มันเป็นลมที่แบบลมไม่ค่อยแรงอะลมแบบเบาๆแต่ว่าไปเจอพัดลมที่เราตั้งไว้ด้วยเปิดออกมามันก็เลยแบบทำให้เย็นนะครับ แบบนี้ผมคิดว่าเปิดไปนานๆมัน ค่าไฟมันขึ้นมานิดเดียวมันไม่ต่างอะไรมากเลยครับ ขึ้นมาแค่ 0.1 หน่วยเองแค่นี้ผมว่ามันโอเคนะ มันก็รับได้ครับค่าไฟก็ไม่ได้ถือตัวนี้แต่เราก็นอนหลับสบายแต่ข้อเสียของมันคือเวลามันตัดไปปุ๊บแล้วมันทำงานใหม่อย่างเงี้ยคือมันจะเสียงดังครับท่านผู้ชมอาจจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ได้นะเวลาคอมแอร์มันทำงานอ่ะ บางคนก็ไม่ชอบไหมครับบางคนก็แบบรับได้ก็แล้วแต่นะครับส่วนตัวผมอะผมไม่ชอบเวลามัน ตัดการทำงานแล้วแบบมันตึมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันเสียงดังมากนะครับก็คือแบบปกติเรานอนอยู่เงียบๆใช่ไหมครับพอแบบตึมขึ้นมามันก็จะทำให้เสียงดังแบบหงุดหงิดอ่ะ ผมก็เลยจำเป็นต้องแบบเปิดที่16องศาไม่ให้คอมแอร์มันตัดการทำงานนั่นเองนะครับ ก็ ที่คลิปผมลงไปตรงนั้นผมพูดไม่ได้ละเอียดมากนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอาจจะแบบ พูดแบบรวมๆพูดแบบคร่าวๆอะไรไปอย่างเงี้ยต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับคือที่ผมตั้งใจจะทำมาก็คือแบบอยากจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็นยังไงมันค่าไฟมันลงจริงหรือเปล่ามันขึ้นจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เฉยแค่ทดสอบดูเฉยๆนะครับส่วนใครจะไปทำตามหรือไม่ทำตามอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดมาใช้กับแอร์เคลื่อนที่บวกกับมุ้งแอร์แบบนี้บอกได้คำเดียวว่า ค่าไฟก็จะตามนั้นนะครับขึ้นมา 0.1 หน่วยแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ใช้กับมุ้งแอร์ใช่ไหมครับเหมือนประมาณว่าเราเอาแอร์เคลื่อนที่เราอะไปตั้งไว้ข้างนอกแบบไม่มีมุ้งแอร์นะแบบเป็นห้องโล่งๆเนี่ยนะครับ แล้วก็แบบทำเป็นระบบ2ท่อแบบนี้ แบบนี้มันก็จะช่วยได้นะครับเนื่องจากว่าลมมันอะไม่ได้ออกไปไหนไงมันก็จะมีแค่ ประตูเล็กๆอะที่มันจะหลุดลอดออกไปได้แต่แบบนี้มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าห้องเรายังไงมันก็เย็นฉ่ำทั่วห้องอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเรามาเปิดพัดลมช่วยอย่างเงี้ยมันก็เย็นฉ่ำทั่วห้องแต่พอมาเป็นมุ้งนะครับนึกภาพนะครับว่ามันเย็นอยู่ในมุ้งแต่ความเย็นมันเล็ดลอดออกไปเจอความร้อนนอกมุ้งอ่ะก็คือมันเหลือแบบข้างนอกพวกเนี้ย มันร้อนไงครับมันต่างจากในมุ้งไง พอนึกภาพออกกันใช่ป่ะ นึกออกกันปะเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดนึกภาพไม่ออกผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือผมอธิบายแบบไม่ถูกเหมือนกันอะ ลองนึกภาพอะลองนึกภาพตามอะข้างในมันเย็นแต่นอกมุ้งมันร้อนพอมาเปิดพัดลมปุ๊บความเย็นในมุ้งมันก็จะออกไปข้างนอกแต่ถ้าเกิดแบบเป็นห้องโล่งๆเลยความเย็นมันก็จะหมุนเวียนอยู่ในนั้นมันจะทำให้แอร์เคลื่อนที่ตัดเร็วและประหยัดค่าไฟมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีท่านผู้ชมถามมาอีกหนึ่งคนนะครับอันนี้เป็น FC แบบนานมากเลยครับตั้งแต่ผมลงแอร์เคลื่อนที่ไปเลยนะครับผมก็ขอบพระคุณมากจริงๆนะครับบอกว่าแล้วเปิด 25 องศากับเปิด 28 องศาในประหยัดไฟกว่ากัน ถ้าเกิดให้ผมตีนะครับเปิดประมาณ 28 องศามันจะประหยัดไฟกว่านะครับเนื่องจากว่า คอมแอร์มันจะตัดการทำงานเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดแบบของผมตอนนี้ก็คือ ที่ผมทำไปใช่ไหมครับวันนั้นอะ อากาศข้างนอกมันเย็นด้วยครับเหมือนฝนมันจะตกประมาณเนี้ยมันก็เลยแบบเปิด 25 องศามันเลยแบบประหยัดไฟไงแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปเปิด 28 องศามันก็จะตัดแต่มันก็ค่าไฟเท่าเดิมเนื่องจากว่าข้างนอกอากาศมันเย็นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ยิ่งคอมแอร์ตัดการทำงานบ่อยเท่าไหร่ ค่าไฟยิ่งจะประหยัดขึ้นเท่านั้นนะครับ แต่ก็จะส่งผลมาด้วยความเย็น <laughs> และเสียงดัง นั่นแหละท่านผู้ชมต้องรับให้ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ลองไปตัดสินใจทำดูนะครับผม และคลิปนี้ผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็อยากจะมาชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ จากที่คลิปก่อนที่ผมลงไปคลิปนู้นๆอ่ะ โอเคครับ ถ้าเกิด ไม่ใช่ถ้าเกิดเดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์หรือคอมเมนต์เพิ่มเติมมาได้นะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ